โอเค เวลาขณะนี้ บ่ายโมงก็อีกสามสิบเก้านาที ตรงนี้เลยตีแตกตัดตกเลยนะครับว่า ขอเท้าความนิดนึงนะครับท่าน ที่มาที่ไปมันจะมาจากตรงนี้ครับเบื้องต้น อันนี้พูดถึงเฉพาะลุงหงอกอย่างเดียวนะครับ ลุงหงอกคือ มันมีศูนย์วิจัยอยู่อันหนึ่ง ชื่อเป็นทางการนะครับ ศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์และ สิ่งแวดล้อม แปลว่าชาติชีวิตนี้ทำแค่สองเรื่อง นะ คือเรื่องของ อะไรนะเรื่องราวของมนุษย์กันแล้วกัน กับเรื่องสิ่งแวดล้อม นอกนอกตัวมนุษย์ มนุษย์กับมนุษย์ นั่นก็กลุ่มหนึ่งแหละ เป็นกลุ่มที่โอ้โหหนักหนาสาหัสมาก แล้วก็ สิ่งแวดล้อมก็เหมือนกัน รอบข้างไประยะจากจุดนี้เป็นต้นจากนี้เป็นต้นไปมันสุดตรงไหนก็ไม่รู้ไอ้สิ่งแวดล้อมหาที่สุดไม่เจอ นะก็เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ทั้งสองอย่างนะครับ ในเมื่อมีผู้คนพูดจังเรื่องของสิ่งแวดล้อมนู่นสารพัดร้อยแปดนะครับ ก็ถือว่าเปิดประเด็นเลยนะว่า ขออนุญาตใช้ว่าแนะนำกันแล้วกันนะ ศูนย์วิจัยพลังงานบริสุทธิ์รักษามนุษย์กับ สิ่งแวดล้อมนะครับเอาล่ะ เมื่อเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่า คำพูดเด็ดๆที่ลุงพูดทิ้งเอาไว้นะครับ มันก็คือ ความร้อน กับแสง และเสียง เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากัน แสงกับเสียงแยกกันไม่ออกพ้นเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นที่ใดมีความร้อนที่นั่นจะมีแสงสว่าง ถือว่าเป็นหนึ่งก็ได้ นะ เราพูดแสงแสงกับเสียงก็พอ โอเคนะ ย้ำแสงกับเสียงสิ่งเดียวกันนะสมบัติเดียวกันเป๊ะทุกประการนะครับ จะบอกว่าเกิดพร้อมกันก็ว่าได้ อันนะมันเป็นภาษามันพร้อมกันไม่ได้นะครับก็เป็นคนละคำกันนะครับ ไม่เป็นไร เรื่องแสง เรื่องแสงเนี่ยลุงจะให้ความสำคัญเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะสิ่งแวดล้อม ฝนจะตกฟ้าจะร้องอะไรต่างๆนะก็อย่าใช้แสงแสงก็มีอยู่แค่นี้ครับท่าน โทษหวังไว้ดีอย่าให้ตกนะ นะอยู่แค่นี้ ลุงจะนึกถึง ตอนที่ไป สลายเมฆหยุดฝนที่ อะไรล่ะขุนน้ำนางนางนอนเนาะ เสือสิบสองหมูป่านั่นนะครับ นั่นก็ลุงก็ใช้แสงกระบอกเล็กๆนิดนิดเดียวเองนะครับก็สามารถที่จะสลายเมฆหยุดฝนได้ อ่าก็หมูป่าก็รอดมาได้ตรงนั้นนะครับแปลว่าฝนจากฟ้าไม่มีที่จะเทมา ถ้ามันเทมามันปริมาตรมันเยอะแยะมาพื้นที่มันกว้างลงมาโหรับรองว่า ยังไม่รู้ว่าหมูหรือจ่า เอาเถอะนั่นก็คือ ส่วนหนึ่งที่ลุงทำเอาไว้ ให้กับแผ่นดินโลกแต่ก็อยู่เบื้องหลังนะครับไม่เป็นไรเบื้องหลังข้างหน้าไม่จะเราไม่จำเป็นต้องอยู่เบื้องอยู่เบื้องหน้าอยู่แล้วนะครับ นั่นคือส่วนหนึ่งสองที่สองก็ ไปสลายพายุใช่ไหม พายุโซนร้อนปลาบึกปลาบึก นครศรีธรรมราชก็คือแสงนั่นแหละครับ แปลว่ามันเกิดเสียสิ่งแวดล้อมอย่างเรื่องแสงนะครับ นะปลาหมึกมันคือเรื่องลมใช่ไหมอ่า ยังไม่พอ ยังเดินทางไปญี่ปุ่นสลายเมฆหยุดหิมะ ที่ฮอกไกโดก็คือแสงอีกแหละ <laughs> ไป อะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรัสเซีย ไปสลายเมฆ หยุดหิมะเพื่อที่จะดูอะไร แสงออโรราที่ขั้วโลกเหนือที่มันขึ้นมานะครับ ก็สลายมันได้แต่ไม่ได้ดู นะ เอาเป็นว่าก็แสงอีกแหละ ก็แปลว่า รวมความแสงเนี่ยจะมาทำเรื่องสิ่งแวดล้อม ทั้งหมดนะครับ มีแค่นี้ครับท่านแสงนะ ก็ธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไรโรดผลนะครับที่ไหนก็ได้ อืม
หลังสองเมตร
อ่าเห็นไหม ก็อยู่แค่นี้ เรื่องของ ก็คอยสังเกตดูเรื่องฟ้าเรื่องฝนนี่นะครับ ว่า มันจะเป็นมาตาม ที่เราให้ฟังไหม ตั้งแต่ เริ่มแต่วันนี้ก็แล้วกันที่แล้วมายังไงไงก็ก็อย่าไปโยงใยมันมา เพราะว่าเราถือว่านาทีนี้มันเป็นเวลา บ่ายโมงกับอีกสี่สิบสามนาที นะ ที่บอกว่าอยู่จุดสูงสุดของ ภูเขาวงพระจันทร์กันแล้วกัน